สวัสดียามเย็นครับ ช่างไฟมาแล้วครับ เสร็จแล้ว ระบบก็เหลือเดินสายแรงดันครับ สายไฮดรอลิก รอช่างไฟครับ ถังน้ำมันขึ้นแบตมาแล้ว นี่ได้คลายคอนะครับ นี่เจอบอลอากอนซิ่ง ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่ใช่บอล
ของเดียวเลย
<laughs> นี่ก็เป็นฝาครอบ เสร็จแล้วครับ ชุดบนเสร็จหมดแล้ว อืม ปั๊มต่อยอยครับ โอ้เหลือแต่งานบอลเลย ถ้าขึ้นเขาเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เหลือหน่อยเดียวแต่ว่าได้ทำเดียว
บอกเจ้าของนาไปรอเลยไหม ฮะ รุ่นนี้รุ่นกับข้าวบูดไหมเนี่ย
อุ่นได้รุ่นนี้อุ่นได้
อุ่นได้ ตูดเสร็จแล้วถังลมเสร็จแล้วเดินสายลม เหลือสติกเกอร์ เนี่ยช่างไฟก็ลอยไฟไปแล้ว ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว ยัง เหลือตัวเดียวเนี่ยให้ช่างไฟก็เดินไฟครับ เนี่ย ปกติที่อู่จะเป็นลายแดงคาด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 นี่ผมว่ามันมันสวยแล้วครับไม่ต้องคาดหรอกแค่นี้แหละ เอาเน้นสะอาดสะอาด นี่มันก็มีฝาครอบตรงนี้มันก็ดูมีสีเหลืองสีชมพูตัดนิดๆหน่อยๆสวย บันได ช่างช้างจัดให้เสร็จแล้วครับนี่เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง พี่เสกจัดให้ครับ นี่ผมซื้อไฟหน้ามาเสริมครับ แปดสิบเซนครับ โอ้ยลุงนี้เอาร้อยดีกว่าจะได้เต็ม ชุดโยงหน้าเสร็จแล้ว สะพานปัดหน้า ชอบยิงหน้าเสร็จแล้วอันนี้ก็แปลงใหม่ครับตัวนี้เป็นวัดรอบครับ เจาะใส่วัดรอบ ปั่นคอเสร็จแล้ว ดูก่อนเชื่อม เชื่อมรอยสัก นี่เป็นลูกลอก เดี๋ยวเดินสายกรองตรงนี้ สายกรองออกจากก๊อก พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้กลับบ้านครับโอ้ใครมีเทรลเลอร์ครับเจ็ดร้อยไม่ได้มารับนะครับ เขาเกี่ยวข้าวโพดหนักครับทุกวันเลยดึกทุกวันเลย หารถกลับบ้านเด้อ พรุ่งนี้เย็นๆนะครับ ใครมีขาเปล่ากับบุรีรัมย์ครับใครมีรถตีเปล่าครับประมูลมาเด้อ เพื่ออยากได้งานหลาย โรเบตก็ได้ครับแม่เดี่ยวก็ได้ พรุ่งนี้เย็นผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็เหลือแค่ นี่ใช้สายแรงดันสี่เส้นแล้วก็ เติมน้ำมัน นี่เหลือช่างฝาครอบ เดี๋ยวตรงนี้ฝาครอบ แล้วก็แปะสติกเกอร์หลัง แล้วก็ไปพ่นให้ใหม่ครับ ช่างเดินไฮดรอลิก ระบบไฮดรอลิกจะเต็มตัวแล้วครับเหลือเดินสายแล้วก็น้ำมัน
ไม่ได้ เกี่ยวท้ายเกี่ยวนี้ปากออกอย่างนี้เอออย่างนี้มันหวานทั้งสองตัว
ก็บอกผมนิ้วครึ่งออกนิ้วครึ่ง
อ่ามันมีนิ้วครึ่งตรงตัวก็ เป็นนิ้วสองก็จะเป็นนิ้วครึ่ง
ตรงนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
เกี่ยวถูกหมดแล้ว
ถ้านิ้วครึ่งมันจะเป็นนิ้วหก ถ้านิ้วสองมันจะเป็นนิ้วครึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวใหญ่ไปลองนะจะออกนิ้วครึ่ง
มึงต้องเอาตามนี้เลยเนี่ย ผมปากออกอย่างนี้แค่นั้นแหละจบเนี่ยเกี่ยวท้ายมันนี้หัวออกนี้เออแค่นั้นแหละอย่างงง
เรียกว่ากูเกี่ยวมาผิดอีกละ
ทำง่ายๆเป็นเรื่องยาก
ตัดเชื่อมเหรอ
ไม่ใช่ผมอ๋อแบบนี้สองตัว
อ่า แค่นั้นแหละจบ ไม่ต้องไปห่วงนิ้วครึ่งนิ้วสอง ตามสเปคพวกเนี้ย มันจะมีสเปคคือนิ้วครึ่งก็จะออกมาเป็นนิ้วหกอ่านิ้วสองออกจะเป็นนิ้วครึ่ง
อ่าผมเข้าใจถ้านิ้วครึ่งออกนิ้วหกผมเข้าใจแต่นี้เขาสั่งผมไปนิ้วครึ่งออกนิ้วครึ่ง
อ่า ก็นิ้วครึ่งมันก็จะเป็นนิ้วหกไง นิ้ว
ร้านร้าน
เห็นไหมภาษาเห็นไหม
ร้านร้านอะไรก็ ร้านอะไรก็เรียกนิ้วหกเลยก็มันมาเรียกนิ้วครึ่งนะ
อ่า
ร้านอะไรก็เรียกนิ้วหกเลย ผมถึงถามผมว่านิ้วครึ่งออก
เนี่ยเห็นไหม
อ่าก็ผมเข้าใจ
นิ้วครึ่งเห็นไหม
อ่าครับ
ออกนิ้วสองเห็นไหม
อ่าผมเข้าใจ
นิ้วครึ่งแต่มันไม่ใช่เกลียวนิ้วครึ่ง
เอา ทอบลงกันแล้วบัดนี้เอา
มันจะเป็นนิ้วหก เห็นไหม
เดี๋ยวเดินสายครับบ่เลี้ยวอีก
เออภาษาอังกฤษมันนิ้วครึ่งแต่มันจะอ้วนกว่า
ก็อะไรขึ้นเกือบครบหมดแล้วครับหม้อแบตผมก็เตรียมมาจากบ้านครับ
เออนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งมันมันก็ต้อง slope ถูกไหม slope ต้องมันต้องใหญ่ เออ
ทางนี้เหลือยกลูกเกลียวลูกดาวมารอช่างไฟครับ
มันจะวัดตรงตัวมันรู้อยู่ว่าแหละคน เรียนแล้วคนสถาบัน
ร้านอะไรเขาเรียกนิ้วข้างแบบนี้
เออเห็นไหมล่ะ ไอ้ฝั่งทนยังตีกันเลย เนี่ย
เวลาใจลงแล้วเนี่ย
เออ บีบกึ่งกันดีวะ <laughs> ไม่ต้องอันไหนมากอันไหนน้อย
โอ้ซีเมนต์เหล็กเป็นหลอดคู่เลยเหรอ
อืม
เท่เลย
สีมันหาอะไรมาได้เล่นไม่รู้
นี่ ไม่ต้องกลัวว่าไม่เสมอกันนะบีบมันลงพร้อมกันเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูดีไซน์ เอารออัปเดตครับว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรผิดพลาดอีกไหม อ่ะรอดูครับ